วันนี้ผมจะมา คุยเรื่อง ตะแกรงโยกผีเสื้อ ขนาดใหญ่นะครับ กว้างหกสิบเซน ยาวหนึ่งเมตร นะครับ แล้วก็ มีชั้นสแตนเลสยี่สิบชั้น ซ้ายขวา สองปีก ระบบปีกผีเสื้อซึ่ง กำลังนิยมมากเพราะว่าประหยัดเนื้อที่ ลดการติดตั้งอันนี้สำคัญ ติดตั้งสะดวกเพราะว่า วางบนแพลตฟอร์มก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมมาก นะครับ แล้วเป็นระบบ automatic คือมี level switch หนึ่งตัว ขึ้นไปจับ ที่ hopper เดี๋ยวผมจะบอกว่า เทคนิคการใช้ ตะแกรงปีกผีเสื้อเนี่ย ถ้าชั้นถ้าท่านใช้ถูกวิธีแล้วท่านจะรักมัน เพราะมันออก ตะแกรงผีเสื้อนี่ออกสามช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งเป็นข้าวกล้องล้วน ช่องที่สองเป็นข้าวผสม ช่องที่สามเป็นข้าวเปลือก แต่มันก็จะมีข้าวกลับคือข้าวกล้องไปด้วยแหละครับ นะครับมันไม่ล้วนขนาดนั้นแล้วครับต้องบอกกันตามตรงนะครับ คราวนี้ เวลาเราใช้งานเนี่ยอันนี้เป็น เทคนิคเลยนะครับ เรามี level switch ไว้ เพื่อให้หยุดใช่ไหม หยุดปุ๊บ พอข้าวหมดแล้วหยุด ข้าวเริ่มแล้วติดใช่ไหมครับ นั่นแหละครับนั่นคือใช้กับ เครื่อง กระเทาะข้าวเปลือกหรืออุปกรณ์อื่นๆแต่เฉพาะ ตะแกรงโยกผีเสื้อเนี่ย มีความ จำกัดของตัวเขาเอง คือ หนึ่ง เราจะต้องปล่อยข้าว เปลือก กับกล้องเนี่ยให้ เต็มตะแกรงตลอด เพราะว่า ระบบนี้ใช้ ความลาดชันเหมือนบันไดปลาครับให้ข้าวกล้องหนุนข้าวเปลือกขึ้นไปข้างบน แล้วไปตกลงในช่องบน นะอันนี้ข้าวเปลือก ข้าวกล้องอยู่ล่างนะครับ ช่องที่สองคือช่องลังเล เราเรียกว่าข้าวผสม ไม่ต้องออกตรงช่องสอง แล้วสามช่องนี้เราแบ่งได้ครับ เราแบ่ง ให้มันกิน ข้าวกล้องได้กินข้าวเปลือกได้ มันปรับได้นะครับ แล้วรอบคงที่ไม่มีการปรับรอบ นะ ข้อที่หนึ่งคือ ต้องมี level switch เมื่อปล่อยข้าวเต็ม ถังปุ๊บ เราก็เปิดเครื่องตะแกรงโยกก็จะ เดินทำงาน ข้าวกล้องก็จะลงมา ลงมา มันจะมีกากจนกว่าจะ เต็มยี่สิบชั้น เรียกว่า หน้าตะแกรงนี่มีข้าวเปลือกข้าวกล้องเต็ม คราวนี้ จะทำงานได้ดีมาก นะข้าวกล้องก็จะดัน ข้าวผสมขึ้นไปแล้วก็ข้าวเปลือกขึ้นหมด ก็จะทำงานอย่างนี้นิ่งเลยครับแล้ว ออกมาสวยมากเลย หลายคนบอกโอ้ใช้ดีมากเลยเพราะว่าเขาใช้แล้ว ตรงตามวิธีที่ต้องการข้อจำกัดของมัน คราวนี้ระหว่างเดินเนี่ยจะนิ่มมากเลยครับ ข้าวกล้องเป็นกล้องกากเป็นกากผสม ไป เดินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย คราวนี้ ตะแกรงโยก พอมีกากมากขึ้น หรือกากลดลงปรับนิดหน่อย เราก็ดูแล้วก็ปรับ รางเล็กน้อยช่วย ครับแต่ส่วนใหญ่ยังดีอยู่ มันจะ ถ้าหินยางใช้ ระบบ pneumatic นะครับหินยางลมเนี่ย ไม่ใช่พวงมาลัยนะครับใช้ลมนะครับก็จะสมบูรณ์ครับ คราวนี้อะไรนะที่ผมให้ข้อสังเกต คือ พอไปสักสองสามชั่วโมงนะ ข้าวกล้องหมดครับ ข้าวกล้องก็จะหมดละหมด จะหมด แล้วก็หมด level switch เนี่ย โดยเครื่องเนี่ย เขาติดมาที่ ถาดครับถาดเล็กๆอะครับ ถาดที่ป้อน ทางลงนะครับเป็นถาดตัวเล็กๆนิดเดียว ใช้ level ติดไว้ ใช่ไหม คราวนี้ พอข้าวหมดปุ๊บเครื่องก็ หยุด พอหยุด แล้วก็ตอนจะหยุดเนี่ยครับ ข้าวมันแห้งถาด อันนี้ข้าวเปลือกก็ไหล กลับมารวมกับข้าวกล้อง เป็นกากครับ โอ้โหกากบานเลย ไม่ work เถ้าแก่ ไม่ได้เดี๋ยวมีกากเดี๋ยวไม่มีกาก แต่เพราะว่าเขาไม่ได้สังเกตตรงตะแกรงหยุด หยุดแต่เพราะมันเดี๋ยวมันสักพักข้าวมามันก็เดินอีกแล้วไงคือลืมไปเลยเราไม่รู้ นี่แหละครับ คือจุด headlock ของมัน นะ คราวนี้ วิศวกรคนผู้ผลิตเนี่ยเขาก็มาบอกผม บอกโอ้ยูทูบแบบนี้ ผมบอกเคล็ดลับให้เขาบอกผม เคล็ดลับก็คือไล่เราติด level switch สูงจาก taper เนี่ย ขึ้นไปสักสิบเซน คือเรากะว่าคำนวณว่า ถ้าข้าวเปลือกทำท่าจะหมด แต่ยังไม่หมดนะ พอหลุด level switch ปุ๊บ level switch ทำงาน โอ้ไม่มีข้าวแล้ว ก็สั่ง เครื่อง เครื่องก็หยุดปุ๊บ เครื่องหยุด อะไรเกิดขึ้น เครื่องหยุดไม่ทำงาน ข้าวจะเต็มถาดเลย โดยมารยาทของเราเนี่ยเฮ้ยเครื่องหยุดเต็มถาดได้ไง มันต้องแห้งสินั่นแหละครับ คือเราคิดอย่างนั้น เพราะตะแกรงโยกไม้เนี่ยหยุดจังหวะไหนก็ได้ มามันไม่มีการ กระพือขนาดนี้ มันวิ่ง เรียบ จุดก็จอดเฉยๆอันนี้ไม่ใช่มันเอียง พอจะหยุดมันกระพือกระพือสามสี่ครั้งข้าวไหลหมดเลย ข้าวก็ผสมกัน พอ level switch ทำงานว่าข้าวจะหมด แต่เลเวลบอกว่า สัญญาณที่เลเวลบอกหมดแล้ว เครื่องก็จะหยุด slow แล้วก็หยุด พอหยุดข้าวเต็มถาดข้าวกล้องเต็มถาด ใช่ไหม ทุกอย่าง เต็มถาดอยู่ ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร พอข้าวมา พอข้าวเปลือกมาใหม่ มาใหม่ ขึ้นทับ level switch ไปเรื่อยๆเราตั้งไว้เลยสิบวินาที หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปุ๊บ level switch ส่งสัญญาณ ตะแกรงโยกเดินต่อ คราวนี้ไม่มีกากเลยครับเพราะเมื่อกี้มันจอดอยู่นั่นนะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมข้าวกล้องอยู่ล่างข้าวผสมอยู่กลาง ข้าวเปลือกอยู่บน แล้วมันก็เขย่าต่อ นี่แหละครับคือเคล็ดลับ ที่ผู้ผลิตเขาบอกผมมา แล้วผมก็พูดไปในคลิปหนึ่งแล้ว ครับถ้าหลายท่าน เกิดไปดูถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวดูคลิปนี้ก็เหมือนกัน นะครับ นี่แหละครับคือตะแกรงโยกผีเสื้อ ซึ่งหลายท่านบอกว่า มันรวนนะเยวิสูตรไม่รวนครับ ทำตามสไตล์ผม นะไปขยับ level switch นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ย คือมันมีอันหนึ่ง เนี่ยลูกค้าผมที่จังหวัด ภาคอีสานลงหนึ่งเขาบอกว่า เยวิสูตรผมมีตะแกรงโยกไม้อยู่แล้วว่า จะถอดออกไหม เพราะผมกำลังจะเพิ่มกำลังผลิต จากสองร้อยเป็นสามร้อยประมาณนี้ ถ้าซื้อตัวใหญ่ไปเนี่ยตัวเดียวพอไหม ผมบอกว่าโอ้เพื่อความ เสถียรแล้วก็นิ่งแล้วก็ได้เยอะและชัวร์เลย ไม่ต้องถอดตะแกรงโยกไม้ออกนะครับ ที่ตะแกรงโยกจะมีสองตัวตัวละร้อยช่องตัวละร้อยเกวียนเนี่ยไม่ต้องถอด เอานี่ไปเติมตัวเดียวก็พอ ทำยังไง เราก็ ต่อ เข้ากล้องล้วนๆเนี่ย นะครับ เราไม่ทำกระเพาะใหม่ยังได้เลยเราฝากไปเลย ฝากตะแกรงโยก ไม้สัก พี่ใหญ่ฮะ ฝาก ข้างเข้ากล้องไปเลย นี่นี่ช่างบอกผมนะช่างที่ติดตามเขาบอกโกครับเดี๋ยววิสูตรผมฝากไปได้ไหมครับโอ้โหผม get idea เลยใช่ได้ได้ได้เขาฝากไปเลย ฝากเข้ากล้องไปแล้วข้าวผสมแล้วก็ฝากลงมาในรางตรงกลาง พอตรงกลางเนี่ยก็ไปคัด ให้ตะแกรงโยกไม้ช่วยคัด แล้วทางซ้ายนะครับไอ้ ข้าวเปลือก กับหลังที่มีข้าวกล้องไปด้วย ก็ฝากช่องซ้ายไปเลยใช้พี่ใหญ่เลย ออกสามช่องเลย เห็นไหมครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาไทยนะครับ ญี่ปุ่น เขาก็ไม่มีตะแกรงโยกไม้ครับเขาก็ต้องใช้วิธีอื่นนะครับ คือถ้าไม่มีตะแกรงโยกไม้ก็ได้ก็ต่ออย่างนี้แหละก็ต้องต่อก็ต้องต่อ เอาเข้ากล้องลงด้านเข้ากล้องข้าวผสมลงตรงกลาง ใช่ไหมแล้วข้าวกล้องก็ กลับไปหินเครื่องกระเทาะ ถ้าไม่มีตะแกรงโยกไม้ เราก็ต่อตัวเข้ากล้องเนี่ย ไปที่กระเพาะอีกต้นหนึ่ง เพื่อจะ ส่งกลับมาลงถาดเมื่อกี้ถาดอินพุตนั่นแหละขาเข้าอ่ะเพื่อให้ข้าวกล้องเนี่ยได้ถูกคัดอีกครั้งหนึ่ง ข้าวผสมนะครับโทษข้าวผสมถูกคัดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะคัดอยู่อย่างนี้ข้าวผสมก็จะลดลงลดลงแล้วก็ข้าวใหม่เข้ามาเติมมันก็จะวนไปอย่างนี้ถ้าเราไม่มีตะแกรงโยกไม้สักนะครับ ครับ ก็จะขายให้ราคา มิตรภาพนะครับ สามแสนห้า ส่งถึงบ้าน นะครับ แล้วก็เที่ยวนี้ผมก็จะติด level switch แบบใบพัดไปให้ ตามคำขอ ครับตัวนี้ก็หลายพันนะครับ มีอยู่สามตัวครับ ถ้าหมดแล้วนี่รุ่นใหม่นี่มาเบอร์นี้ต้องห้าแสนขึ้นแล้วครับ ก็ เรียกเรียกเขาเรียกว่า ร่วมร่วมรายการโควิดก็ด้วย ครับ สวัสดีครับ แล้ว พบกัน สวัสดีครับ โทรมาครับ ยนต์ผลดีนะครับ เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่าน ทันท่วงที สวัสดีครับ